ปลามาไดชิมาฮาจิปลาชูโทโร่มาจากนางาซากินี่
ชิ้นปลาก่อนหนามากนี่คือความ
ชิ้นหนาหนาปึกๆอย่างนี้เลย
โอ้โหชีวิตดีๆที่ The Mall Lifestore Bangkapi ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ชั้น 3 ก็คือลายล้อมไปด้วยร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยจริงๆค่ะกิฟ
จริงค่ะร้านเยอะมากแต่วันนี้นะคะที่กิ๊บจะพาแนนนี่ไปทานค่ะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นสุดพรีเมียมที่ร้าน Seki ค่ะ
โอ้กรี๊ดเลยอ่ะกิฟก็คือ
กรีดเลย
ซาซิมิแซลมอนสลัดก็คือมีครบเลยใช่ไหมคะ
มีครบแล้วค่ะเหมือนยกญี่ปุ่นเนี่ยมาไว้ที่นี่เลย
ไปกันเลยไหมคะไป
อ่ะไปเลยค่ะไปเลย
ว้าวมากตอนนี้ก็คือแบบว่าเป็นเมนูที่คัดสรรมาให้แล้วว่าเลิศที่สุดในร้านนี้เลยนะคะ
นี่ข้างๆนี้เลยค่ะนี่คือ Grand Overload Sushi Set ค่ะซึ่งเป็นเซตแบบท้องมหาสมุทร
โอ้โห
ขนไปทุกปลาไม่ว่าจะเป็นปลามาไดชิมาฮาจิปลาชูโทโร่มีชูโทโร่เนี่ยก็คือมาจากไอ้นี่เลยนางาซากิ
โอ้โห
มีฟัวกราที่มาจากฝรั่งเศสแล้วก็อูนิข้างหน้าค่ะมาจากฮอกไกโด
โอ้โห โอ้ย love อูน
พรีเมียมมิาก
แล้วก็อันนี้ก็คือเรียกได้ว่ายกมหาสมุทรของญี่ปุ่นมาเลยนะคะนั่นก็คือเซต Ocean 8 Premium Sashimi Set นะคะนี่เซตนี้ก็จะประกอบไปด้วยนี่เลยแซลมอนท้องแซลมอนแล้วก็มีฮามาจินะคะมีมากุโระนะคะแล้วก็มีซูซูกิแล้วก็มีเอ็นกาวะแล้วก็โฮตาเตะโอ้โหมีไข่ปลาแซลมอนด้วย
ชิ้นใหญ่มากปลาแซลมอน ดูไขมันปลาที่แทรกตามเนื้อสิ นี่จิ้มโชยุซะหนึ่ง
ก็คือชิ้นหนึ่งอะหนามากทุกคนก็คือทานเข้าไปแล้วคืออิ่มได้เลยนะ
เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ซูชิดีกว่านะคะกับเซต overload ที่เราบอกไปเมื่อกี้นี้อันนี้น่ากินมาก
มีทองคำไปแปะ
ขออนุญาต นี่อันนี้คือซูชิเป็นข้างบนเป็นปลาทูน่าค่ะแล้วกินกับข้างล่างข้างล่างเป็นสาหร่ายเทมปุระนี่เธอดูปกติมันจะเป็นข้าวสีขาวใช่ไหมแต่วันนี้คือข้าวแดงโอมากาเสะ
ใช่ อ่าเออใช่ใช่ใช่
ก็คือ คำเดียวคือเลิศ
เป็น feel แบบโอมากาเสะ
แล้วข้างบน มีไข่ปลาคาเวียร์ด้วย
เลิศ
อันนี้ก็เป็นอูนิค่ะที่มาจากฮอกไกโดนำเข้ามาเธอ
กินหมดป่ะคำเดียวอ่ะ สั่น ทุกคนอูนิก็คือ complete มากมีความแบบ หันช่ำมันฟุ้งในปากอ่ะมันนวลไปหมดทุกคนคำนี้ก็คือแบบลอยละล่องแล้ว
ตั้งแต่กินมายังไม่อยากวางตะเกียบเลยรู้ปะ
ใช
มั่นอร่อยมันอันนี้ค่ะมันนั่นค่ะมันแบบชอบอ่ะ
นี่มาเมนูเพื่อสุขภาพของเราบ้างนะคะชิราอูโอะสลัดนะคะสลัดที่แบบว่าทานได้ถึง 3-4 คนเลยนี่ค่ะเพื่อสุขภาพ น้ำสลัดสูตรพิเศษเฉพาะของที่ร้านนะคะผสมกับ balsamic ก็คือมันเข้ากันมากอ่ะทานคู่กับสลัดแล้วก็เนี่ยปลาเงินที่ทอดแบบกรุบๆนะคะ อร่อยเลย
เป็นอีกเมนูที่ต้องสั่ง เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีค่ะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูค่ะ ที่เกิดมาร้าน Seki เนี่ยต้องสั่งก็คือ Hokkaido Snow Crab ค่ะ เป็นมันปูย่างบนเตาถ่านแบบนี้เลย
ซึ่งตัวมันปูนะคะก็คือมีให้เลือกหลายอย่างแต่ว่าเราเลือกแบบว่าแบบ top form เลยก็คือต้องมีเนื้อปูข้างบนด้วยนะ
มันปูฉ่ำๆเลย
โอ้โหได้มาแล้วค่ะเครื่องดื่มสุดยอด แก้วของนี่นะคะเป็นยูสุ Virgin Mojito ค่ะเป็นม็อกเทลสูตรเฉพาะของที่ร้านเลยนะคะ
ส่วนของกิฟค่ะเป็นยูสุ honey soda ค่ะยูสุก็คือสดชื่นมากแล้วก็โซดาก็ซับซับซ่า
ใช่ไหม อันนี้ก็คือขออวยยศให้ร้าน Seki เลยค่ะบอกเลยว่าพรีเมียมสมชื่อจริงๆเนาะก็คือวัตถุดิบคัดสรรมาอย่างดีอย่างแซลมอนก็คือสดหวานฉ่ำมากแล้วก็รังสรรค์โดยเชฟฝีมืออาชีพที่ได้รสชาติแบบญี่ปุ่นแท้ๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะที่เราสั่งกันมาค่ะจริงๆแล้วร้าน Seki เนี่ยมีให้เลือกกว่า 500 เมนูค่ะฝากไว้ด้วยนะคะกับร้าน Seki ค่ะ The Mall Lifestore Bangkapi ชั้น 3 เปิด 10 โมงเช้าปิด 4 ทุ่มค่ะ
และติดตามกันให้ดีนะคะครั้งหน้าเรายังอยู่ที่ The Mall Lifestore Bangkapi เราจะพาไปร้านอร่อยร้านไหนรอติดตามและปักหมุดรอกันได้เลยจ้า
กด Subscribe YouTube เปรี้ยวปากด้วยนะ